เราสามารถเอาวัสดุเหลือทิ้งทางการเกษตรหรือวัสดุเหลือใช้มาแปรรูปเพิ่มมูลค่า เพื่อไม่ให้ผลผลิตนั้นเกิดการสิ้นเปลืองนะคะ หรือเปล่าประโยชน์ไม่ได้ใช้งานนะคะ ในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรที่ได้มา เราจะทำยังไงเพื่อให้ผลผลิตนั้นๆ สามารถมีอายุการเก็บรักษาได้นานมากกว่าผลสด เช่นที่อาจารย์ทำอยู่ก็เป็นผลิตภัณฑ์สารสกัดจากสมุนไพรอัดเม็ดสำหรับบรรดาให้นมบุตรเนี่ยพอรับประทานเข้าไปมันก็จะกำหนดกลไกการปลดปล่อยว่าสารสำคัญนี้จะไปออกฤทธิ์ตรงส่วนไหน เช่นลำไส้หรือกระเพาะ แล้วก็จะให้คุณค่าหรือคุณประโยชน์กับมารดาให้นมบุตรยังไงค่ะ เราคิดว่าในเรื่องขององค์ความรู้เนาะแล้วก็เทคโนโลยีที่ทางทีมอาจารย์ แล้วก็ในส่วนของหน่วยวิจัยในคณะวิศวกรรมและอุตสาหกรรมเกษตรที่เรามีอยู่อะค่ะ สามารถช่วยในกลุ่มของย่านนวัตกรรม หรือเทคโนโลยีการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อช่วยพัฒนาในส่วนของผลผลิตเกษตรกรในเรื่องของการเพิ่มมูลค่า ในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความหลากหลาย แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพของผู้บริโภคด้วย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอาหารแปรรูป หรือกลุ่มอาหารฟังก์ชัน หรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์อาหารสำหรับอนาคตนะคะ จะเป็นในส่วนของการทำผลผลิตทางการเกษตรทั้งหมดในรูปแบบของ Zero Waste ก็สามารถเอามาเพิ่มมูลค่าทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ตรงส่วนนี้ค่ะ ก็จะเพิ่มอาชีพให้กับกลุ่มชุมชนที่อยู่ในย่าน แล้วก็มีการพัฒนางานแปรรูปอย่างต่อเนื่องในชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ